ครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผม เอา มื้อนี้เฮาจะมาตามแนวทางปู่เมืองอุบลเด้อพี่น้องเด้อ ยินข่าวว่าเลขเข้าพี่น้องตั้งแต่ปี 68 มา แอดมินบ่ได้ติดต่อจักเทื่อเนาะ แต่ว่ายินข่าวแว่วๆ ครับผมว่าเลขเข้าครับผม แทบทุกงวดเด้อพี่น้องเด้อ สองสามงวดมานี้เข้าเต็มๆ เนาะ เอา มื้อนี้เฮาจะติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับปู่เมืองอุบลเนาะ จะเป็นจังไง ปู่จะให้ตัวไหนมา เราติดตามไปพร้อมกันครับ
เออ คือมันเล่นตัวเก่า ไม่อยากซื้อเท่าไหร่
ครับผม
20 บาทเอง
<laughs> เอาพี่น้องมาตามแนวทางปู่อุบลเนาะ ปู่เนาะ
ครับ
เอา ไม่ได้ตามให้ ยังไม่ได้ตาม ไม่ได้ตามปู่เนาะ สองงวดสามงวดแล้วตั้งแต่ปีนี้เนาะ ได้ยินข่าวว่า 51 เข้าเต็มๆ เหรอปู่
51 เข้าเต็ม
ๆ เข้าทั้งสองงวดเลยบ่ปู่
งวดก่อนยังไม่ได้เข้า เข้างวดนี้งวดเดียว
อ๋อ งวดออก 51 งวดวันที่ 2 มกรา ไปเข้าตัวไหนครับ ไม่ได้เข้า 51 ใช่ไหม
มันไม่เข้า 51 ไม่เอา
อ๋อ ครับ
ผมว่ามาตามงวดนี้จะเข้า 51 ทำได้เหมือนเก่าอ่ะ
โอ้ แต่ว่างวดที่ผ่านมาคือ 51 ตรงๆ
เออ
โอ้ พี่น้องเอ้ย เนาะ แอดมินไม่ได้ตามให้ ปี 68 นี้ยังไม่ได้ตามเลย แต่ว่าได้ยินข่าวว่าเลขปู่เข้า เนาะ
เออ
ได้กันหลายบ่ล่ะปู่ ได้กันหลายบ่
โอ้ บ่ค่อยได้ออกช่องดอก
เอา มันเป็นไหนปู่
โอ้ย เจ้าบ่มา มันยังเพื่อไปเอา
ฮะ
เจ้าก็จะให้โทรไปหาเอา หาเจ้า อยากได้ให้โทรมาเอา
โอ้ อยากได้ให้โทรมาเอา
เออ
ครับผม ปู่วางไว้ไปครับ งวดนี้ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี่ ปู่เป็นจังได มีแนวทางฝากตอนเอฟซีบ่ครับ
มี
มี ปู่นิมิตบ่ครับ ปู่นิมิตบ่
บนวิ่ง 7
ฮะ
ข้างบนวิ่ง 7
โอ้ เสียงลมแฮงขนาดพี่น้อง
เปิดพัดลม
ว้าย ว่าเป็นจั่ง ว่ามันลมหนาวไหมปู่
เปิดพัดลม
โอ้ เอา พี่น้องมาตามแนวทางปู่อุบลเด้อ บ่อยากลงช่องปานใดพี่น้อง แต่ว่าก็ขอแนวทางฝากเนาะปู่เนาะ แบ่งปันแหน่เนาะปู่เด้อ
ได้ ได้ ไม่เป็นไร
เอาครับผม ก็ปู่ว่าคันอยากได้ก็โทรมาเอา เพิ่นว่าเนาะ แอดมินก็ปู่มีเวลาว่างเนาะ
เอาข้างบนก่อนนะ
ครับ
เอาเลขดับไปก่อนก็ได้ เลขดับ
โอ้ มีเลขดับด้วย
มีดิ งวดก่อน
ฮะ
งวดก่อนมันได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 งวดนี้ 01 นะ 0 กับ 1 ดับไม่มีให้เห็น
งวดนี้ติด 0 ติด 1 บ่ต้องไปลงทุนแม่นบ่ปู่
บ่ต้องซื้อไปเลย
โอ้ เลขดับเด้อพี่น้องเด้อ เลขดับครับ
ถามก่อน
ครับ
งวดที่แล้วมัน 23 มีไหมทั้งบนทั้งล่าง ทั้งสองตัวสามตัว
โอ้ ไม่มีครับ
ไม่มีนะ งวดนี้ดับ 0 กับ 1
เพราะว่างวดที่ผ่านมาเลขออก 700 แล้วก็ 51
51
ของปู่ไปเข้า 51 ตรงๆ เนาะปู่เนาะ
เออ เข้า 51
แต่ว่างวดนี้เลขดับ ตัวไหนบ้างปู่
0 กับ 1
อ้าว 0 กับ 1 พี่น้อง ซื้อติด 0 ติด 1 นี่ อย่าลงทุนแม่นบ่ปู่
ไม่ต้องลงทุนเลย
เพราะว่าไม่มีโอกาสได้สตังค์
ประกันเลยเลขดับ
โอ้ หลักใดก็ซ่างบ่ปู่
หลักไหนก็ซ่าง หลักร้อยก็แล้ว งวดที่แล้ว 23 แล้วก็ไม่มา หลักหน่วยก็ไม่มา หลักสิบก็ไม่มา
โอ้ ไม่ว่าจะบนจะล่างไม่มาทั้ง 0 ทั้ง 1
ใช่
โอ้ อ้าว เป็นระบาดนี่พี่น้องเอ้ย
2 กับ 3 งวดที่แล้วนะมันดับ
ครับ
งวดนี้ 0 กับ 1
โอ้ เลขดับห้ามลงทุนพี่น้อง สำหรับเลขตัวมันสิออกในปู่บาดนี่เป็นจังได
ข้างบนวิ่ง 7
บนวิ่ง 7 ได้อพี่น้อง สายวิ่งเนาะ
จับคู่ให้ 79 เม็ดเดียว
โอ้ เอา
สามตัว 774 เอ้ย 779
79 เม็ดเดียว
79 เม็ดเดียวพอ
สามตัว
779
โอ้ อ้าว จะมาบ่อย
ข้างล่าง ข้างล่างนะ
นะครับ
29 39
ครับ
59
โอ้ ไหล 29
39 59
39
59 สามคู่ เดี๋ยวเน้นให้
ล่างสามคู่เนาะปู่เนาะ
สามคู่
ไม่ต้องกลับ
เน้นให้ ปู่ วงกลมให้นะ
ครับ
วงกลมให้ 39
ครับ โอ้
วงกลมให้ 39 เม็ดเดียว
เน้นเน้น
แน่นอน
โอ้ เอาล่าง 39 ตัวเน้น
งวดที่แล้ว 31 51 แล้วก็ 41 เออ เนี่ย สามตัว
งวดที่แล้วปู่ฟันล่าง 31 51 41 ใช่ไหม
41 มันออก 31 ออก 51
โอ้ ลงพี่น้อง
345 มันออก 51
โอ้
งวดนี้ก็เลยปล่อยไปทั้งสามเม็ดเลย
เน้นล่างอย่างเดียว
29 39
ครับผม
แล้วก็ 3 2 3 49 เออ ไม่ใช่ 59 นะ 49
ฮะ
49 ไม่ใช่ 59 นะ
29 39 49
เออ
พี่น้อง 49 พะนะ
แล้วเลขดับนะ 0 กับ 1
ก็
ไม่เข้ามาใกล้รัศมีของเลขพวกนี้หรอก รัศมีมันอยู่ห่าง ก็ลองไปลองเสี่ยงดู
ลองเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่งจะมาอีกไหม จะนั่นอีกไหม
เลขลาวเลขดับนี่ก็ทำได้นะ
<laughs> เอารัฐบาลไทยก่อนปู่
เออ แล้วลาวไม่ออก ไม่ปล่อย ไม่ปล่อย เลิกปล่อยแล้ว
เอาเหรอ
เออ ปล่อยแต่เลขไทยอย่างเดียว
เอา เดี๋ยวเอาคลิปนี้เอาไทยก่อนปู่
ลาวไม่เอานะ ไม่ปล่อยนะ
เออ เออ เออ
เอาแต่ไทยอย่างเดียว
เอา สำหรับล่างเน้นๆ ก็คือ 39 เนาะปู่เนาะ
39
ต้องกลับไหม
ไม่กลับ
ส่วนมากมาตรงๆ เลยนะปู่เนาะ
ใช่ งวดที่แล้ว 51 ยังไม่กลับเลย
โอ้ 51 ยังไม่กลับเลย ไม่ต้องพูดมากก็ได้ โอ้ เอฟซีถืกหลายบ่ล่ะปู่ สายบุญลูกหลานถืกหลายบ่
แถวบ้านถืกหลายอยู่ แต่ว่าทางอื่นน่ะ
บ่ปานใดแม่นบ่
เขาเจ้าถืออยู่ดอก แต่เขาเจ้าบ่ร่วมทำบุญนำ งวดก่อนก็ให้ 79
โอ้
งวดก่อนน่ะมันให้ 76 มันออก 79 คันแม่นช่องอื่นให้แบบนี้เว้าทั่วเช้า
เออ
เลข 9 กับเลข 6 ตัวเดียวกันว่ามันหมด
โอ้
แต่คนก็ถือหลายที่ 79 นะ
ครับผม
แต่คนบ่ให้
โอ้
บ่ได้เอาช่องครับ
เอาแต่ว่างวดนี้ เน้นๆ เด้อพี่น้องเด้อ บนวิ่ง 7 ฟันไปที่ 79 นะปู่เนาะ
ใช่
สามตัว 779 หรือว่า 79
779
โอ้ บนเม็ดเดียว
ไม่เคยออกเนี่ย
แต่ว่าส่วนล่าง 29 39 49
เน้น 39
เน้น 39 ครับ ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย ตั้งหลักให้มันถืกเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าล่างคือล่าง บนคือบน ปู่ให้มา มันจะออกตรงๆ ส่วนมาก บ่ต้องเสียเงินหลายพี่น้องนะ สำหรับใครที่รอหรือว่าเอาไปพิจารณาเบิ่งสำหรับปู่อุบลเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เอา ขอบคุณ ขอบคุณปู่หลายครับ
เจริญพร
โอ้ เอาพี่น้องเนาะ พิจารณาเบิ่งครับผม ให้เป็นแนวทางเด้อเนาะ ก็จะให้แคปหน้าจอครับ พี่น้องเนาะ แคปหน้าจอครับผม ปู่อุบลเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาหลายงวดอยู่พี่น้อง แต่ว่าทางช่องบ่ได้ติดต่อเนาะ เอางวดนี้ก็เลยเอามานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีครับ เนาะ เพื่อได้โชคได้หมานำกันครับ เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านครับผม แคปหน้าจอครับผม ใครงบน้อยมีแค่นี้ ลองเบิ่งเลขดับพี่น้อง ดับ 0 ดับ 1 ไม่มาให้เห็นแน่นอนเพิ่นว่าเนาะ เอาตามนั้นครับ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ครับผม